สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบันไดไต่ฝันปั้นคนลากหญ้าของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา ได้มาทำการลงต้นไม้นะครับ พอดีวันนี้มีกุหลาบเข้าที่สวนหนึ่งคันรถนะครับ วันนี้จะพามาดูการทำงานจริงของช่อง บันไดไต่ฝันปั้นคนลากหญ้านะครับ ก็คือของเราก็คือแบบ ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรนะเราก็เป็น คนลากหญ้าธรรมดานี่ครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเข้าใจชีวิต แบบคนลากหญ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมการทำงานจริงของเราเลยนะครับ วันนี้เราได้มาทำการลงต้นกุหลาบนะครับ พิกัดสวนนี้ก็เป็นสวนของผมอีกแปลงหนึ่งนะครับ สวนนี้อยู่พิกัด ทางเข้าบ้านแกน้อยตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับพอดีวันนี้ ได้มีต้นดอกกุหลาบสวยๆมาลง หนึ่งคันรถนะครับ ทีมงานกำลังทำงานนะครับ นี่ครับ พิกัด ตรงนี้ก็จะ อยู่ใกล้ๆกับแยกบายพาสนะครับ แยกบายพาสกมหกทาง สายสุรินทร์จอมพระนะครับ ถัดจากปั๊มแก๊ส แอล พี จี ของปตทมานิดหน่อยนะครับ วันนี้มาชม การทำงานจริงของ คนลากหญ้าของเรานะครับ คนลากหญ้าของเราก็ ต้องสู้ชีวิตหน่อยนะครับ ถึงเศรษฐกิจจะไม่ดีเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ปีนี้ก็ต้องอายอมรับว่าการค้าการขายมันฝืดเคืองนะครับ ทำให้ ชีวิตการเป็นอยู่ของเราค่อนข้างที่ยากลำบากนะครับ แต่แต่ทางเราไม่เคยยอมแพ้นะครับ ทางเราก็ สู้อยู่แล้วเนาะ ก็ยังสู้ต่อไปนะครับ นี่ครับ ต้น กุหลาบที่มาลงวันนี้ นี่ครับ ลงยังไม่เสร็จนะครับ ดอกกุหลาบสวยๆนะครับ อันนี้การทำงานจริงของของเรานะครับ ทางช่องของเราคือก็ยังถือว่าเป็นคนลากหญ้าแล้วก็ ก็จะค่อนข้าง เข้าใจแล้วก็ ก็ชวนทุกคนเดินไปด้วยกันนะ ครับตอนนี้ก็ทำการลง ต้นกุหลาบสวยๆอยู่นะครับ อันนี้คือทำการถ่ายไปอีกสาขาหนึ่งนะครับ พอดีของเราไอ้ก็อยู่ในวงการไอ้ ต้นไม้มานานนะครับที่ที่จริงตัวผมก็ ชอบปลูกต้นไม้แบบจริงๆจังๆมันชีวิตชีวามาตั้งแต่เรียนม.ปลายแล้วครับประมาณม.สี่ ม.ห้า เนาะแต่ว่า อันนี้ผมก็จบมหาลัยมาสิบกว่าปีแล้ว นานแล้วครับ ก็คือ ที่จากปลูกต้นไม้จริงจังมาก็ประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้วครับเกือบยี่สิบปีเนาะราวๆยี่สิบปี แล้วก็ได้มาอยู่ในวงการ ร้านต้นไม้นี้มาก็ สิบกว่าปีแล้วครับ เรียนจบมหาลัยมาปีห้าศูนย์นะจบปีห้าศูนย์แล้วก็ทำงาน ปีห้าหนึ่งก็ มาเริ่มทำกิจการร้านต้นไม้ตั้งแต่เอ่อ ปีห้าสองนะครับ อายุประมาณยี่สิบต้นๆนะครับยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ของเราตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านสาขาสองนะครับร้านสาขาแรกอยู่พิกัด สายสุรินทร์พีนะครับเยื้องแบบ นิสสันสุรินทร์สาขาสองก็อยู่ นี่ครับเลยแยกบายพาส ทางมาแกน้อยนะครับ แล้วก็มีสาขาสามอยู่ แปลงทุเรียนแปลงแรกที่ตรงท่าสว่างนะครับก็คือ เปิดเป็นร้านด้วยแล้วก็ปลูกเป็นสวนทุเรียนด้วยนะครับแล้วก็มีสวนทุเรียนแปลงตำบลนาดีนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่ร้านสาขาของเรานะครับ พอดีส่วนใหญ่เราจะถ่ายเกี่ยวกับทุเรียนเนาะวันนี้ก็มาถ่าย ร้านสาขาหรือว่างานที่เรา ทำเป็นประจำให้ดูนะครับ งานหลักนะครับสวนทุเรียนนี่ก็ถือว่า เป็นงานอ่าลองงานที่แบบต่อยอดขึ้นไปจากกิจการร้านต้นไม้นะครับคือ เราทำธุรกิจร้านต้นไม้แล้วก็เออพอมี มีรายได้มี เงินเหลือเราก็ศึกษาธุรกิจด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอสังหาแล้วก็ ด้านการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ สวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนเพิ่งทำประมาณ จริงจังประมาณสองปีมานี้นะครับ แต่ว่าต้นทดลองปลูกมาประมาณสามปีกว่าๆนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วก็ได้ทำจริงจังมาประมาณสองปีแล้วครับเป็น สายงานล่าสุดนะครับก็คือ ทางเราก็ได้ขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำในสิ่งใหม่ๆ ที่ที่เรายังไม่ ยังไม่เก่งนะครับแต่เราก็ศึกษาแล้วก็ทำไปเรื่อยครับ ล่าสุดก็คือเริ่มจากธุรกิจร้านต้นไม้ร้านต้นไม้แล้วต่อยอด ไปลงทุนในอสังหานะครับ ในเรื่องของที่ดินเนาะ ที่ดินแล้วทีนี้ก็ศึกษาการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับการลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็ต่อยอดมา ทำ สวนทุเรียนนะครับเป็นสวนทุเรียนมือใหม่นะครับเป็นธุรกิจล่าสุด เดี๋ยวเราไปชมการทำงานของทีมงานเราเลยนะครับ นี่ครับทีมงานของเรากำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับ เป็นไงอาจารย์เล็กเหนื่อยปะ <laughs> เป็นจังได ม่วนบ่เนี่ย หนูอยากกินเอ็มร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครบพันต้นก่อน เดี๋ยวจัดให้ นี่ครับการทำงานจริงของเรา ครับวันนี้ก็พาทุกๆคนมาชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ